มากลับมา
เชิญเชิญเขานั่งน้ำกันเด้อโต๊ะกับมันใกล้กันนั่งยับยับยกยับออกอีกมันคันแขนคันขา
มานั่ง
เดี๋ยว ให้ให้คุณครูแต่
เข้ามาได้ พอแล้ว
แต่แต่ละคน
เปิดเวียด
รายงานชื่อเด้อแล้วก็อยู่ อันนั้นสอนอยู่ชั้นใด
บ่ได้สอน
บริษัทเจ้าก็บอกว่ามาห่วง
ผู้ที่สองก็ว่ามา
แล้วก็มาคือห่วม
เนี่ยมาห่วมในโฮมบ้านก็ว่า
แม่
ปกสบ้านก็เจ้าก็ว่า
แล้วก็
ข่อยก็สิแค่เข้าร่วมซื่อๆแล้วของข่อยมามาเวียกข่อยซื่อๆ
คณะในบ้าน
เวียก
ข่อยหัก
โดย
ก็ว่าจ้างก็ได้ผู้สอน
มาผ่านซื่อๆ เออ
เออ
โอ้ยหัวน่ะตั้งบ้ามันหนักยังเนาะ
ดาว
อืม
โอเคแล้วบ่ โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ในวันที่สิบแปด มังกรเนาะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรียนด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ทุกๆภาคส่วนเนาะและพร้อมทั้งในบ้านและเพศหญิง ข้าพเจ้าชื่อนาง Khamphong Souphalack พร้อมด้วยทีมงานสาวลาว ข้าพเจ้า พร้อมด้วยทีมงานมีความปิติยินดีที่ได้เป็นตัวแทนมาทำโฮงทานข้าวเปียก ให้แก่เด็กน้อย นักเรียนศรีสว่างใต้ ขอขอบพระคุณพ่อครูไพบูลย์ สมนากิจพร้อมด้วยผู้ พร้อมด้วยพี่นัดเนาะ ที่มีจิตใจมาเข้ามาร่วมบริจาคเลี้ยง ข้าว วันเด็กวันเด็กอยู่ฝั่งไทยแต่เพิ่นมาเลี้ยงอยู่อันนั้นอยู่ลาวเนาะ เพิ่นคือมีแต่ ศรัทธาเพิ่นผู้เดียวเนาะ คือพ่อครูเป็น ตัว <laughs> พ่อครูพ่อครูเป็นผู้สื่อสารที่ว่า
ที่นำมา
ที่นำมาเนาะ
ที่นำพามา
ก็ขอขอบพระคุณพ่อครูและพี่นันหลายๆเด้อ ขอขอบใจหลายๆแล้วก็ขอเชิญให้ในบ้านและก็นาในบ้าน
แล้วก็ มีทีมอันนั้นเด้ สาวอันเด้มาสมทบอันเด้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทีมงาน ให้ ในบ้านเพิ่นรายงานตัวก่อนเนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่น เซิ้นเซิ้น ผู้อำนวยการเลย
ให้หักให้
เออเซิ้นในบ้าน ในบ้านก่อนในบ้านก่อน
จักสิเว้าได้ใดเฮา
แนะนำชื่อ
<laughs> แนะนำชื่อไอ้แนะนำชื่อ
อืม
โอ้ยมาขึ้นบ่
<laughs>
โอ้ย ถ้าพ่อพ่อบ้านให้เฮามาเขาเนาะ พ่อบ้านบ่จะเว้าดอกสั่น
สบายดี
เออเอาสบายดีพ่อครูเนาะเออมื้อนี้ก็มาร่วมพิธีนำลูกนำหลาน ถือว่า ขอบคุณหลายๆแหละมาช่วยลูกบ้านลานเมืองพวกเฮาเนาะมา เลี้ยงข้าวเปียกข้าวหยังมาซอยมาหยังอุ้มชูอยู่หนุนอุปถัมภ์ค้ำชูในโรงเรียนนี้เนาะ เติบใหญ่ขยายโตขึ้นมาแล้วถึงมีปึ้มมีหยังแน่บ่นี่
โดยแมน
เออ ฉะนั้นจึงว่าขอบคุณหลายๆเด้อพ่อครูเด้อ เอาหมดเท่านั้นแหละจบ มาหน่อย โคตรคู่เว้ย
ສະບາຍດີພໍ່ຄູ ຂ້າພະເຈົ້າອາຈານເພັດສະໝອນ ໃນນາມ ຜອ ໂຮງຮຽນປະຖົມສີສະຫວ່າງໃຕ້ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດນີ້ ມື້ນີ້ມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍ ທີ່ເຫັນທາງໜ່ວຍງານ ເອີ ຕາງໜ້າພໍ່ຄູໄດ້ເອົາເຂົ້າປຽກມາເຮັດລ້ຽງລູກຫຼານນ້ອງນັກຮຽນໃນໂຮງຮຽນນີ້ ແລະມີທັງປຶ້ມຈຳນວນໜຶ່ງບິກແຕ່
ข้าวเปียกเก้าโลแล้วก็ ปึ้มปึ้มก็มีนี่เจ็ดสิบเก้าชุด
เออมีปึ้มมีข้าวเปียกมาจะมามาให้นักเรียนได้ได้กิน แสดงความรู้บุญคุณ ขอบอกขอบใจ เป็นการดึงดูดอันหนึ่งที่ว่าให้นักเรียนนั้น เอาใจใส่มาโรงเรียน ถือว่ามื้อนี้ละเป็นมื้อพิเศษแล้วว่ามื้อนี้ได้กินแน่ละข้าวเปียกเด้อทั้งหน่วยงานเพิ่นสิมาเลี้ยงมาครบคู่หน้าคู่ตาเลยมื้อนี้ <laughs> เอ่อขอแสดงความรู้
ใหญ่ ผู้บ่เคยมาก็ได้มาเนาะ
บุญคุณ
พอได้กินข้าวเปียก
แสดงความขอบอกขอบใจมายังพ่อครู
คันมาคือหมู่ไทย
ที่เฮ็ดให้โรงเรียนขาน้อย มีใบหน้าอันใหม่ ประวัติศาสตร์ก็ว่าแม่น ขอขอบใจความเว้าบ่หลาย
ผู้ประจำโรงเรียนจักหน่อยเอาลูกน้ำหลัง
บ่แล้วเพิ่นในคณะบ้านเพิ่นก็เว้าเลยเว้าแล้วก็แล้วเลย
ว่า
เออ
เอาถ้าว่าบ่ได้รายงานโตวก็เฮาสิรายงานอ่าทีมงาน
เออ เอา เออมีในครูอาจารย์และมีคณะบ้านมาร่วมนี่ปกสบ้าน
สาว สาวลาวเนาะพี่น้อง โดย แล้วก็พิเศษคือมียูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง คือมีบอลาวสตูดิโอ
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็สาวลาวสวรรค์เนาะพี่น้อง แล้วก็ทีมงานเฮารายงานตัวเลย
สบายดีพี่น้องมาไว้อินดี้แล้วเนาะ
สบายดีพี่น้องสะโบฝั่งลาวเด้อ
สบายดีพี่น้องโรจนาบาวีเด้อพี่น้อง
ทีมงานหัวหน้าทีมงานของเฮาเนาะ
สบายดีพี่น้องเมสาวลาวเด้อพี่น้อง
โดยมื้อนี้เฮาก็มีความปีติยินดีหลายๆเนาะเดี๋ยวเฮาสิเริ่มให้ครูบาอาจารย์ห้องนักเรียนเข้ามาเอาทีละคนได้เลย
ปหนึ่งไปให้หมดเลยไปแม่ก้อย
น้อย
เริ่มอนุบาลนะ
จากปหนึ่ง
ได้ได้
นับกันมาปหนึ่งนะเออเท่าอันนี้นิ้วเอานิ้วมาลูกมานี่มานบเอาน้ำเม็ดนบเออ
นี่ก็คือเนาะพี่น้อง
ไปอีกปหนึ่งนั่น
มีเพิ่มเติมคือมี
เออ
สาวแตนนาดูเพิ่นมาบริจาคมาสมทบทุนห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ซื้อเป็นดินสอแล้วก็ปึ้มเนาะพี่น้องเป็นจำนวนเจ็ดสิบเก้าสูตรที่เขามาห่วมลูกผู้ได้ได้ละออกออกไปอยู่จุดหนึ่งอีกลูก
อ่าผู้ได้ได้
แม่ผู้ได้แล้วได้แล้วย่างออกเด้อลูกเด้อ
ผู้ได้ได้ลูกหล่ะ
คันผู้บ่ได้ก็จะเสียใจเด้อยันในคู่รายงานตัวผิด
มาโยลูก
เนาะใครอยู่
อ้าวพระพรได้เข้ามาเข้ามา
เข้ามาเจ้าได้แล้วเข้ามาผู้ได้มาได้เข้ามา
เข้ามาโลดเข้ามาโลดเร็วเร็วเร็ว
ไปก็มาโลดนี่ดาวออกมาโลด
กำลังมุดได้ขึ้นจักหน่อยตอนนี้
ค่อยๆลูกค่อยๆเออค่อยๆย่างลูกค่อยๆย่างเด้อ
เขามาหลาย
อย่าทิ้งกันนะลูกเด้อมาได้มาทุกคนลูก
โอ้ย
เดี๋ยวตามกันเนาะ
แล้วบ่ข้าวหากันเมื่อเด้อถ้ากินข้าวเด้อลูก
ใส่กินข้าวเปียกเด้อเก็บเก็บของเลยกะใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยเลยกะห้ามไปไปกินข้าวเปียก
บ่ต้องแย่งกันได้มั้ยทุกคน
ถ้าบ่ครบแม่นในครู่รายงานผิดเด้อ
ถ้าไฟบ่ได้ละจอนเข้ามาดู
มาลูกเข้ามาเข้ามา
เข้ามาลูกเข้ามาบ่ต้องดึง
เข้ามา
เจ้าเฮ็ดจังไดเลย
ครบอยู่ดอกเบิ่งมันครบอยู่
อ้าวเข้ามาได้เข้ามาลูกเข้ามา
เข้ามาผู้ใดบ่ได้เข้ามา
เพราะว่าเจ็ดสิบเก้าสูตร
ผู้ใดบ่ทันมาสี่คนนี่มอบให้เอาสิมอบให้
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่สอนได้แล้วบ่ลูกไปบ่ทันได้
เจ็ดคนเด้อของลูกสิมอบให้ในคู่ให้มอบให้ลูกศิษย์เองได้บ่ทันได้
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ฮะ เอาทันทีว่าเอาลง เอาลงเดี๋ยวนี้ อ้าว อ้าวบอกกันเลยว่าเอาลง
ไปไปทางนั้นมา
ไปถ่าย สี่นาทีผมวางเปิดงาน ไป
เอายกมือขึ้นให้ขอ
เอาสวัสดีชาว YouTube ทั้งหลาย
เออ
สบายดี
แต่ว่าที่
ขอเผื่อ
เพราะ
พ่อครู
เฮาเนี่ย
ว่า
ขอนั่นแหล้วขอ
ในในครูและในบ้านเพิ่นมีสิ่งที่อยากขอเพิ่มเติมนำพ่อครูเนาะก็แล้วแต่พ่อครูพิจารณาให้เพิ่นเพิ่นขอคอมคอมคอมตั้งโต๊ะบ่
เออขอขอ แม่น
ความตั้งโต๊ะ
คอมแหละ
คอมมือถือก็ได้
พิมพ์เอกสารสารแล้ว
เพราะว่ามันเป็นตั้งโต๊ะก็ได้
อืม เออเครื่องพิมพ์นำ
มันสิบ่แพง
เออ
มันสองโรงเรียนเด้
เออเออ
ขอคอมเวลาว่ามัน
อืม
ไป
รีดเอกสารสารน่ะมันมันบ่มีแล้วก็ขอนำพ่อท่าน
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมันง่ายเนาะมันบ่มีคอมเด้
อืม
อยากได้คอมมาใช้ในโรงเรียนนี้ แต่ก่อนน่ะฟืนไฟก็บ่มีเดี๋ยวนี้มีแล้วฟืนไฟก็ดีแต่ว่ายังขาดคอมมันบ่อนที่อัดเอกสารสารน่ะยังบ่ทันได้ถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากขอนั่นแหละขอนำพ่อท่านนั่นแหละขอตุ
คู่เนาะเอาว่าลุง
เอาฉะนั้นจึงอยากขอนำพ่อครูเนาะอันคอมมาใส่โรงเรียนเฮานั่นแหละเพราะว่ามันขาดเขินที่มีกระสอบกระสานหยังก็ต่างๆคือว่าทางบ้านก็ยังบ่ทันได้มีหั้นนะแต่คันถ้าทางโรงเรียนมีเฮาก็อาจจะสิง่ายหั้นนะฉะนั้นจึงว่าจะขอพึ่งบารมีนำครูบาอาจารย์แหละเออพอช่วยเหลือได้ก็ทางนี้ก็ขาดเขินแล้วทางโรงเรียนเฮาเนาะคันถ้าได้คอมไปแล้วมันก็สิสะดวกขึ้นไปหั้นนะพิมพ์เอกสารสารอันต่างๆภายในโรงเรียนก็สิสะดวกฉะนั้นจึงว่าจะขอพึ่งบารมีทางครูบาอาจารย์เด้อนำพ่อครูหลายๆ
เลย
เติมอีกพี่น้อง มีมาเติมอีกเนาะ
จับดีๆลูกอย่าจับมือเดียว มาพี่ลูกมาพี่ ไปลูกจับแน่ลูกแม่ไปยังบ่มีเดี๋ยวเฮาตักมาให้กินอยู่เฮือนก็ได้เอาตักมากินอยู่เฮือนเนาะตอนนี้เฮาก็ส่วนลูกหลานเฮาก็กินแล้วก็ทยอยทยอยกันกลับเนาะผู้หัวหน้าเฮาก็อันนี้คือสาวสวรรค์
สบายดีเด้อพี่น้อง
เป็นแนวใดแซ่บอยู่บ่
ยังไม่ทันกินเลย
<laughs>
ยังบ่ได้กินเลยเพิ่นน่ะ
ปฏิบัติเป็นของ
เป็นแนวใดสาวเมเจ้าแซ่บอยู่บ่สาวเมเอ้ย เจ้าแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ได้พี่น้อง มาเด้อมากินน้ำซาเม่เด้อพี่น้อง
แซ่บอยู่ใด เว้าบ่อยากแซ่บปานใดคันแม่นนะ
แซ่บพ่อแม่พี่น้องคอยนี่กิน
เออ
แซ่บ
แบบบ่ต้องปรุง
แม่นบ่เฮ้ย
ปรุงไหม
เอามากินมาแล้วแกงงัวเลยว่ะ
โอ้วาลาสตูดิโอเราไปตากแดด <laughs> มันหนาวแล้วเราไปตากแดดอยู่
กินน้ำมาแล้วมันก็เลยไปเบิดเลยนะ
เออ
ดีแล้วน้ำมันตักมาพุบกินก่อน
มากิน เอากินเลย ตักเลย
ข่าวอยู่บ่ บ่ได้สบายดีเอ้าสบายดีแต่ตอนนั้นพุ่นน่ะเนาะ
เออ เออ
อืม
น้ำบ่มีแล้ว
น้ำมันมีกินตอนมันแพง
<laughs> เอาเลย
เส้นดูดน้ำบ่แล้ว
เออ
ผักเคียงลบเด้อพี่น้อง
โอ้ เอาเฮ้ยจ้อนให้แหน่เฮ้ยเบิ่งแหน่สาวเมเรา
สบายดีพี่น้อง
บ่ข่อยสิปิดคลิปแล้ว
มื้อนี้ โอ้ยตาหลอนมื้อ
<laughs> ข่อยสิปิดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
อัน
ตอนนี้สาวเมหาบเคียงเป็นประวัติศาสตร์
หาเคียงพี่น้อง
ระวังมันด่าเสียงามจะเด้อ
เที่ยงกันหรือยัง
เคียงแล้ว
อย่าให้มันไปใกล้เด้อมันใหม่เสียเด้อ
ป้าทีมเออทีมโลด
เออเสือห้องกระนุงมันนี่ซะเนาะ
อัน
เออ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้อง
ก็สิได้เมื่อ
อันสามีก็จะได้หาเคียงกลับบ้าน
ก็สิได้อำลาพระจาก เมื่อ ไปเฮ้ย
ไปไปสิยางนะพ่อ
โอ้ยคือแท้เนาะ
คือว่า
เอออีไปอีไปเอาพบกันงานใหม่เด้อบ๊ายบายสามีไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย